มาค่ะ ไปรับแพ็กเกจแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าก่อนนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่ใหญ่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกา พรุ่งนี้ก็ <laughs> วันสุดท้ายของเดือนแล้วเหรอเนี่ย ใช่ เอาฟิลเตอร์ออกไปหน่อยหนึ่งก็จะให้ดูว่าหน้าเป็นยังไง เดี๋ยวปรับแสงได้ไหม นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเห็นไหมมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นผื่นๆ เป็นแบบ คือตอนเนี้ย เป็นสิวหน้าผาก ถ้าสมมติใช้พวกกรดอะ มันก็จะผื่นขึ้นมาเยอะเลย สิวก็จะระบุแบบปะทุออกมาเยอะมาก แล้วก็จะมีสิวอักเสบหน่อยหนึ่งก็พยายามบีบบีบหนอง น้องออกแล้วก็แต้มสิวเนาะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย คือแบบ เนี่ย ตอนใช้มาร์คแดงอะสิวแบบเห่อออกมาหมดเลยนะ ไอ้ตรงนี้กับตรงนี้ แล้วแบบ อันนี้ก็แบบเหมือนค่อยยังชั่วแล้วนะ เหลือแค่รอยด่างดำไม่อักเสบมากมาย มีแค่อักเสบแค่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกตุ่มหนึ่งเป็นสองจุด อันนี้ก็แบบเหมือนแกะออกก็คือต้องต้องรักษารอยดำเนาะ แล้ว วันนี้ไปรับน้อง Luna สี่ plus มานะ ใส่ฟิลเตอร์ไปให้หน่อยให้มันมีแสงหน่อย รับไม่ได้เวลามีแบบรอยดำๆจากสิว มา คือไอ้ Black Friday อะ ไม่รอด ก็ตอนนั้นนะ Black Friday อะไรเงี้ย ก็พยายาม <laughs> พยายามคิดว่า เอ๊ะ เรามีอะไรที่เราอยากอยากได้ไหม เพราะลืมสนิทไม่ได้เขียน ไม่ได้พอแบบไม่ได้เขียนไม่ได้จดอะไรไว้ไว้อย่างเงี้ย ก็ ก็จะลืมสนิทเลยนะว่า เอ้ย เรา เรามีอะไรหรือเปล่าที่เราแบบอยากได้แล้วยังไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ หรือว่าลืมซื้ออะไรอย่างเงี้ย โอ้ย เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้น้องก่อน คือ คือเพิ่งซื้อน้องเมื่อวันก่อนแล้วน้องเหี่ยว อีก อีกอันนึงไม่เหี่ยว ไออีกอันนึงอะเปลี่ยนใส่กระถาง เห็นไหมซื้อมาสองต้นสองต้นห้าสิบ อีกอันนึงอะใส่กระถาง อีกอันนึงอะไม่ได้ใส่ เขาเรียกว่าอะไร แจกันสิ แจกันกระถาง น้องแบบต่างกันมากเลยขนาดเอามาวันเดียวกัน อีกอันนึงอะใบเหี่ยว อีกอันนึงใบไม่เหี่ยว มา มาต่อ เออ ก็คือไอแบรนด์ ก็คือเออ แล้วก็มันนึกได้ว่า เอ้ย ฉันอยากได้ตัวนี้นี่หว่า แล้วฉันคุยกับเพื่อนมาน่าจะแบบประมาณเป็นหนึ่งเดือนแล้วว่า เพื่อนฉันน่าซื้อมาใช้ เมื่ออันนี้เดือน พฤศจิกาใช่ปะเหมือนคุยกับเพื่อนน่าจะประมาณเดือนตุลา แล้วก็เคยคุยกับเพื่อนก่อนหน้านั้นมาแล้วประมาณ สามหรือสี่เดือนนี่แหละ ก่อนที่จะไปเที่ยวด้วยกันกันยาแบบเพื่อนแบบว่าเฮ้ยลองซื้อตัวนี้มาอะไรเงี้ย แล้วตอนที่เพื่อนซื้อเหมือนเพื่อนซื้อสักประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย Swedish อืมไม่ใช่สิสามพันแปดร้อย Swedish โครนตอนนั้นนะเพื่อนซื้อว่าเขาลดราคา ราคาเต็มน้องเขาจะอยู่ที่ ราคาเต็มน้องเขานะคะจะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อย Swedish kronor เนาะ เออ ห้าพันสามร้อย Swedish kronor ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไทยบาทเนาะ ก็คือเอาคูณ สามจุดสาม ไปนะ เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินตกมาก ถ้าถ้าเป็น สี่ บาทแบบเมื่อก่อนก็คือ สองหมื่นหนึ่ง สองหมื่นหนึ่ง ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ดีนะเนี่ย ตอนนี้คือค่าเงินตกก็คือจะแบบเป็นอะไรที่ได้เปรียบสำหรับคนไทย เออเนี่ยนะน้องเนี่ย คือเราก็ Black Friday คือก่อน Black Friday อะประมาณก่อน Black Friday แบบในระยะเวลาเดือนหนึ่งอะเราก็ดูแล้วนะว่าเว็บเว็บไซต์ไหนที่แบบ ขายเจ้า Foreo ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า Foreo เหรอ Foreo ป่ะ F O R E O F O R E O คือ
Foreo.
อันนี้ภาษาสวีดิช
Foreo.
Foreo ก็คือเป็นแบรนด์ของคนสวีเดน
Four.
เออ Foreo ละกัน เรียกเป็นภาษาสวีดิชละกันง่ายดี
Foreo.
Foreo ง่ายดีเนาะ เออ นั่นแหละก็คือ ในเว็บเขาเขียน ห้าพันสามร้อย Swedish kronor ใช่ไหม ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน เนาะ แล้วไอ้ Black Friday อ่ะ ก่อน Black Friday เราก็ดูว่าเว็บไซต์ไหนอะขายถูกที่สุด คือแบบถูกที่สุดใช่ปะแล้วเราก็ แบบมันมีเว็บไซต์ผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์เวชภัณฑ์เครื่องสำอางยานู่นนู่นนี่นั่นในสวีเดนอะไรเงี้ย ก็ยังก็ยังแพงอยู่ ก็ยังแบบเห็นแบบ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย ก็คือยังราคาที่เพื่อนซื้อมาอยู่ แล้วก็ยังเห็นเว็บของเขาเลยอะเว็บของเขาเลยอะลดเหลือแค่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ Swedish kronor อะแล้วตอนนั้นก็แบบ ซื้อดีไหมนะ แล้วแบบ เอ๊ะ ก็คิดไว้ว่า เออ งั้นก็รอสักสิ้นปีก่อน ลืม Black Friday ไปสนิท รอสักแบบช่วงหลังคริสต์มาสก่อน เขาเรียกว่า Mellandagsrea ไม่รู้ว่าคนไทยเขาเรียกว่าอะไร ก็คือนั่นแหละ ช่วงหลังๆคริสต์มาสก่อนเขาลดราคาอะไรเงี้ย คิดว่าอาจจะลดอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็แบบคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยเขายังมาไม่ถึงปีนะ เออ เพราะว่าตอนเพื่อนซื้อ แล้วมันเป็นแบบตัวล่าสุดใช่ป่ะ Luna สี่ plus นะ มันเป็นเขาเป็นตัวล่าสุดแล้วเขาก็จะแบบอย่างเงี้ยด้วยแบบ เห็นไหม เขาก็แบบมีแบบ มีแสงอะ มีแสงช่วยในการแบบว่า ไม่ให้แก่เกิน ไม่ให้แก่เร็วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาเรียกว่าอะไร เออ มา มาเปิดเลยดีกว่า อย่า อย่าเรื่องมาก เอาเปิดแล้วเหรอ ใส่กระดาษมาหน่อยนึง ไป แล้วเออนั่นแหละก็คือเราไม่ได้ซื้อจากเว็บไซต์เขานะเพราะว่าตอนนั้นนะเขาไม่มี Black Friday พอช่วง Black Friday แล้วก็ดูเว็บไซต์เขาอีกรอบนึงเขาก็ยังราคาเดิมอยู่เนาะสามพันสามร้อยเจ็ดสิบโครน Swedish kronor เราก็ยังแบบมันก็ยัง สามพัน อยู่เนาะอะไรเงี้ย สามพัน โครนนู่ก็แบบ ราคาลดแล้วใช่ไหม มันก็ยังแพงอยู่อ่ะแบบ เดี๋ยวไหนลอง สามพัน แบบราคาลดแล้วก็ยังแบบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทอะไรเงี้ยเราก็ว่ามันก็ยังแพงอยู่นะอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคย สามสามเอ้ยสามก็สามสี่สิ พิมพ์ผิด แบบหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบมันก็ยังแพงอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบแค่จะมาล้างหน้าเองแต่แบบเพื่อนเพื่อนบอกว่าอันนี้เพื่อนสนิทเนาะเออต้องคุณต้องเชื่อเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทบอกว่าเฮ้ยมันก็รู้สึกล้างหน้าเอ้ยแบบแบบ แบบรู้สึกล้างหน้าสะอาดขึ้นแล้วก็ แบบเหมือนรอยหรือว่าสิวอะไรเงี้ยลดน้อยลงอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ก็คือแบบอืม เราก็ไม่ได้อ่านรีวิวอะไรเยอะแยะมากมายแค่แบบดูราคาอะไรอย่างงี้ก็ แล้วก็แบบ ที่จริงอ่ะคิดว่าการล้างเนี่ยมันก็คงสะอาดดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่รู้สิเนาะแล้วแบบพอแล้วแบบเหมือนอ๋อไปเห็นใน YouTube คนคนไทยในต่างประเทศท่านหนึ่งจำไม่ได้ว่าท่านไหนเหมือนเขาอะเป็นแค่คลิปเขามีคลิปเดียวด้วยนะใน YouTube เป็นที่เป็นภาษาไทยแล้วเราก็เปิดดูอย่างเงี้ยเออ ก็เหมือนประมาณว่าไอเนี้ยแบบมันช่วยแบบว่าไม่ให้แก่เร็วเนาะ <laughs> เดี๋ยว แกะก่อนนะ แต่อันนี้เราสั่งมาจากเว็บไซต์อะไรหรือเปล่า Sephora สวีเดน Sephora สวีเดนจ้ะ เพราะว่า Black Friday แล้วก็เราก็ search ดูอีกรอบหนึ่งช่วง Black Friday แล้วก็ อ้าว เว็บ Sephora ราคาถูกกว่าเว็บ Foreo กว่าเว็บของเขา ทุกครั้งไม่ได้ดูว่า เออแบบ นี่หรือเปล่า <laughs> แต่แล้วเขาเขียนว่า normal skin ก็คือเป็นเออผิวปกติผิวธรรมดาสีชมพูใช่ปะแต่เราชอบสีชมพู แล้วก็ผิวแบบ sensitive skin อะสีม่วงแล้วเราก็ เอ๊ะเราเป็น normal skin หรือเปล่านะ เพราะอยากได้สีชมพู เพราะอยากได้สีชมพูแต่แบบคิดไปคิดมา คงเป็น sensitive skin นั่นแหละซื้อสีม่วงไปเถอะทางทางที่คุณอยากได้สีชมพูซื้อสีม่วงไปเถอะ ถ้าไม่ sensitive แบบป่านนี้หน้าก็ไม่มีสิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเอองั้นก็ sensitive ละกันเป็น sensitive skin ก็ได้ เออนะ มาเดี๋ยวเรามาแกะละอย่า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 โม้มาก คือแบบ เออนะ ก็คือแบบ ไม่รู้สิ ก็มา ก็ลองดู เผื่อน่าจะดีขึ้น ว่านี่อายุสามสิบห้าแล้วนะ แล้วแบบ แล้วแบบมีอยู่ช่วงหนึ่งคือแบบไม่มีสิวไม่มีอะไรชีวิตโคตรจะดีแบบ แค่มีรอยกระอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็รักษารอยกระ แบบ ไปได้หลายๆเดือนอยู่ดีสักพักอ้าวสิวขึ้นซะงั้นก็เลยงงว่ามาได้ยังไงนะน้องสิว โอ้ยขอแกะ กล่องน้องโคตรหนาแล้วแบบคุณเสียเงินกับค่ากล่องน้องเป็นร้อยหรือเปล่าเนี่ย ร้อยโครโน่ด้วยนะไม่ใช่ เออแต่ก็ มาแล้วยังไงต่ออุ้ย น้องนุ่ม นุ่มกว่าแปรงสีฟันอีก น้องนุ่มมากเลยอ่ะโอ้ก็สงสัยเซนซิทีฟแล้วเนาะ แล้วก็งานไงต่อใช้ยังไง <gasps> น้องมีไฟ น้องไม่มีแบตนะเนาะ เดี๋ยวน้องต้องไปชาร์จแบตก่อน ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ กดน้องไม่มีน้องมีไฟแต่น้องต้องชาร์จ แล้วก็ที่ชาร์จ ยู เค ซี เอ มาเดี๋ยวเราแล้วก็เมื่อกี้แกะจากกล่องมานะคะโอ้มีถุงด้วย รู้สึกดี มีอะไรอีกไหมไม่มี ถุงก็ต้องซักบ่อยๆไหม ก็มีนะคะก็มีสาย ยู เอส บี เดี๋ยวไปชาร์จ เดี๋ยวขอตัวไปชาร์จน้องก่อนนะ ทำไมดูน้องแบบเสนียดเลย ทำไมดูน้องแบบ ต้องกดทางน้องแบบเหมือนดูเฉียงเฉียงเดี๋ยวเราขอตัวไปชาร์จก่อนเดี๋ยวเราจะไปชาร์จแล้วเราก็จะไประหว่างชาร์จแล้วเราก็จะโหลดเราดาวน์โหลดแอปขึ้นมานะแล้วก็เดี๋ยวจะมาอ่านนิดหน่อย
ไปเจอกับร่างชายคนหนึ่งครับยืนอยู่ ลักษณะคือยืนมองหน้า
เว้ย
เออเป็นเสื้อเชิ้ต เป็นเสื้อเชิ้ตเป็นสาวสมัย เออที่ทำงานมาปกติก็อาบน้ำไประหว่างอาบน้ำครับ มันได้ยินเสียง คนเคาะประตูครับพี่แจ๊ค จากด้านนอกนะฮะก็คือหน้าประตูห้อง เสียงก็ดังเลยครับก็ก็ สิ่งแรก
คือมันมืดนะคะ
พนักงานเอาน้ำมาให้หรือเปล่า ผมตอนแรกผมก็ยังไม่ได้เปิดตู้เย็นดูนะพนักงาน
Alltså,
ไม่ได้ เท
ให้เขาดู ให้เรียกว่าผมก็กราบลาผมก็กราบลาพระอาจารย์ท่านกลับ พอกลับน้ำกลับมาถึงบ้านอาบน้ำแต่งตัวเสร็จประมาณเก้าโมงสิบโมงผมก็กลับเข้าเมื่อคืนเนี่ยคุณแม่คุณแม่ฝัน ว่ามีคนมาเคาะประตูบ้าน ในฝันเนี่ย แม่เนี่ยลุกไปเปิดประตู เห็นน้องรินเนี่ย แล้วก็พูดกับแม่ว่าหนูกับพี่นางไปก่อนนะแม่ แล้วก็เดินหายไป ซึ่งวันนั้นเนี่ยแม่ตื่น
ไปอยู่ที่บ้านเกิดที่ร้อยเอ็ดครับ ช่วงแรกๆปีสองปีแรกคือก็ยังติดต่อแกอยู่ครับ แล้วจู่ๆมีคนขึ้นบันไดมาว่าอย่างน้อยพี่นิวอ่ะก็เข้ามาในห้องละเข้ามาในห้อง และแกก็มานอนข้างตัว ครับ เราโล่งใจสะอิดสะเอียนจนไม่ไหวแล้วตอนนั้น ครับ
นี่นะ มาตอนแรกอะใช้กล้องปกติแล้วมันแบบมืดไปหน่อยเนาะเพราะว่าแสงน้อยเราก็เลยใช้ ฟิลเตอร์อะไรนะหนาวหนาวอะ cool เออฟิลเตอร์ฟิลเตอร์โทนเย็น ไปนิดหน่อยแล้วก็ เพื่อจะให้เห็นรอยสิว แต่ก็ไม่ค่อยเห็นอยู่ดีอะเนาะ มา มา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 แล้วก็ซูมไม่ได้ด้วยนะกล้องหน้า หรือว่าเราจะปรับเป็น ด้านนอกดี มาใช้กล้องโอ้ยใช้กล้องหน้านะ แล้วก็ไม่ค่อยเห็น อ่ะเห็นหรือเปล่า ไหนๆก็ไหนๆละเราขอตัว ล้างหน้าก่อน ซึ่งเพื่อนสุดที่รักบอกว่าให้ อะไรสองครั้งไม่รู้ <laughs> ลืม คงให้ล้างเครื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจงั้นเราก็ใช้ไอ้ cleansing เจลของเราล้างเครื่องไปละกัน เออ คืออะปุ่มกดเขาอยู่ตรงกลางใช่ปะเฮ้ยทำไมน้ำมันลงมาวะ <laughs> มันจะพังไหมคือปุ่มกดเขาอยู่ตรงกลางใช่ปะ เออแล้วก็คือไอเขาเรียกว่าขนนกเนี่ยขนนกเนี่ยคือแบบบางเบาแบบเบาอ่ะแบบอ่อนโยน ต่อผิว เขาก็จะอืด แต่ถ้าสมมติทางเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าแบบ ถึงแบบแรงกว่าหน่อยนึงก็จะแบบเพื่อความถึงถึงลึกถึงโคนถึงอะไรอย่างเงี้ย เออนะแล้วปิดก็คือปิดใช่ปะแต่ถ้าสมมติเราจะนวดหน้าหลังล้างเสร็จแล้วอะเรากดเปิดแล้วก็ กดสองครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดเพื่อใช้ไอ้ด้านหลังเนี่ยทำนวดหน้าเออปิดก่อน เดี๋ยว <laughs> ขอล้างอันนี้สองรอบก่อน ขอล้างน้องก่อน ยังไม่ได้โทรคุยกับเพื่อนสาวเลย โทรคุยกับเพื่อนสาวมาเดี๋ยวเราก็จะล้างหน้า คือแบบ ล้างหน้าล้างหน้า คืออันเนี้ยก็จะ คือเราใช้อันเนี้ยแบบมาสักพักแล้วอะแบบพักหลังๆอะ แบบประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่ไปเที่ยวกลับมาน่าจะประมาณ มันเดือนไหนละ สองเดือนไหมพฤศจิกา กันยาประมาณสองเดือนเนี้ย สิวแบบ สิวขึ้นหน้าแบบหนักมาก แบบ โอ๊ยแม่แม่ร่วง สิวขึ้นหน้าหนักมากแล้วก็พยายามใช้นี้ให้หมดเพื่อ จะได้ไปเริ่ม เออเจลล้างหน้าอันอื่นใช่ป่ะเออ โอ๊ย มาล้างหน้า วันนี้วัน พุธ เราก็ อ่าโฟมล้างหน้าจะหมด เฮ้ยมันร้อนจริงๆด้วยเว้ย <laughs> ขอล้าง ขอล้าง ขอล้างอันนี้ออกก่อนนะแล้วก็ ใส่เจล อันนี้ลงใช้ได้ประมาณวันนี้วันที่สามละใช้เฉพาะตอนเย็น ขอเริ่มน้อง ด้วย ด้วยขนนกก่อนความเบา บางเบากว่า ขอตัวล้างหน้าสักหนึ่งนาทีก่อนนะ คืองงมาก เมื่อกี้ล้างหน้าไปแล้ว น้องหยุดไปสองรอบ คือแบบ ก่อนน้องหยุด น้องก็จะกระพริบก่อน สองที แล้วก็น้องจะแบบ สั่นแปลกๆ ก็เลย ไม่รู้ว่าเอ๊ะน้องเหนื่อยแล้วหรอ หรือว่าครบรอบน้องแล้วหรอ เฮ้ยแต่รู้สึกสะอาดตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วก็ไม่รู้ว่า จำไม่ได้ว่าความรู้สึกที่ใช้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเป็นยังไง เดี๋ยวครั้งหน้าจะใช้น้องโดยที่แบบ หรือว่าน้ำเข้าน้องเหรอ เราก็ล้างน้องนะ ล้างน้องแล้วก็ทิ้งไว้ก่อน แล้วนี่เดี๋ยวเราจะมาเช็ดหน้า เราก็พยายามใช้อันนี้ให้มันหมดนะ ก็คือแบบ สองเดือนที่ผ่านมานี่คือแบบโทษทุกอย่าง โทษทั้งโทษทั้งครีมล้าง ทั้งเจลล้างหน้า แล้วก็ ตัวเช็ดหน้าโทษทุกอย่าง แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรน่าจะแบบ เพราะว่าอากาศมันแห้งหรือเปล่า เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยก็ใช้ ใช้มาก่อนสองเดือนแล้วอะใช้มาก่อนเนี่ย ก่อนช่วงสิวบุกเนี่ย ก็เลย เอ๊ะ หรือว่าหน้าแห้งหรือเปล่า อากาศมันเริ่มแห้งหรือเปล่า เพราะว่าหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าหลังจากไปเที่ยว ตุลาพฤศจิกาเนี่ย ตุลาเนี่ย สวีเดนก็เริ่มหนาวแล้วใช่ปะล่ะ สวีเดนตอนเหนือเนี่ย ก็เลยไม่รู้นะ เดี๋ยวเราต้องโทรไปหาเพื่อนสาวก่อนว่า มันหมายถึงอะไร ทำไมอยู่ดีน้องก็ หยุดไป แล้วเดี๋ยวเราจะ ลองนวดหน้า อืมอืม ใช้ตรงนี้ตรงหน้าผากนะ แล้วก็ข้างล่าง เพราะเป็นสิวใช่ปะ แล้วเราก็จะใช้ไอ้ตัวกะเนี่ย ตรงซ้ายกับขวา แต่เราเอาเริ่มจากสิวก่อน ก็กดหนึ่งครั้งเปิดแล้วก็หนึ่งสอง เปลี่ยนโหมดเป็นนวดหน้า เอ้า หนึ่ง หนึ่งสอง ได้ละ พอน้องเป็นโหมดนวดหน้า น้องก็จะไม่มีไฟสีแดงข้างหน้านะ น้องก็เป็นข้างหลัง เราก็เอาแบบ ขนนกนั่นแหละ เราก็จะนวด โอ้เจ็บ เราก็จะนวด ที่ สิวไปก่อนนะคะ ช่วงนี้เป็นสิวก็ เอา ทำไมมันเจ็บอ่ะ โอ๊ยทำไมมันเจ็บอ่ะ ทำไมเหมือนช็อตช็อต โอ๊ย <laughs> เจ็บ พอเปิด ทำไมมันเหมือนช็อตเลยตรงนี้เจ็บอ่ะ โอ๊ยทำไมมันเจ็บ ปิดดีกว่า ทาครีมก่อน ทำไมมันแบบเจ็บๆอ่ะ เดี๋ยวโทรหา เพื่อนก่อนนะ เรายังไม่ได้พูดรีวงรีวิวเลย เดี๋ยวเราจะโทรหาเพื่อนก่อน